ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง องค์พรในหลวงร.9นะครับถึงเพิ่นสิจากไป หลายปีแล้วนะครับ แต่ทฤษฎีของเพิ่นแต่ผลงานของเพิ่นก็อยู่ในใจลูกหลาน ลูกๆทุกคนมาเสมอแล้วก็ได้ผลจริงๆเด้อครับพี่น้อง
ว้ายหมูบ่มี เห็นบ่
มาครับพี่น้องมาเก็บไข่เป็ดนำกันนะครับเดี๋ยวให้ปุ้ยเก็บนะครับ ไปเลี้ยงเป็ดจักตัวครับผม
85
85นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเป็ดไทยขนอาจสิบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเรามาเบิ่งนำกันครับ แต่ว่าเป็ดของนี้คือห้องแปลก
จะลาบดิ
ๆลาบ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 นะเป็ดมันคือห้องสั้น นี่ครับผมพี่น้อง ครับ
เดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ป๊าด พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับผม นี่ครับผมถึงกบนาถึงปลา แม่โอ้มันหน่อยๆดินี่
มันขี้เงียขี้ตมหลายพุ่นเนาะ
เห็นบ่
เห็นครับเห็นเห็นเห็น ปุ่นครับกบมีแต่บอกยังไงปลาคอปลาหมอ ปุ่นอ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปุ่นครับปลาพี่โตนวนนี้ไง
มันอยู่ใต้หั้นนี่
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องยามเช้าๆนะครับผมมื้อนี้ อยู่สุวรรณหนองน้ำโมเดลครับผม พาพี่น้องมาเก็บไข่เป็ดครับปุ่นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับสุวรรณหนองน้ำโมเดล ปลากระหลายเป็ดกระหลาย ปุ่น เจ้าของเพิ่น ไปครับไปเก็บไข่เป็ดเหมือนกันพี่น้อง
ว้ายหมูบ่มี เห็นบ่
มาครับพี่น้องมาเก็บไข่เป็ดนำกันนะครับเดี๋ยวให้ปุ้ยเก็บนะครับ ไปเลี้ยงเป็ดจักตัวครับผม
85
85นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเป็ดไทยขนอาจสิบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเรามาเบิ่งนำกันครับ แต่ว่าเป็ดของนี้คือห้องแปลก
จะลาบดิ
ๆลาบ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 นะเป็ดมันคือห้องสั้น นี่ครับผมพี่น้อง ครับ ได้เก็บซุมือบ่ปุ้ยอ่ะ
เก็บทุกวัน
โอ้
วันละ50 60หน่วย
นี่แหละครับพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม
ตะกี้เบาหันมันสิบ่เห็นเบา
ช่วงนี้อาจจะออกบ่เต็มที่นะครับเป็ดทายขน นะครับกะ บ่ได้ขายมื้อละแผงสองแผง
แผง
ไปครับ ออเดอร์ จองคิวหลังปีใหม่เด้อครับพี่น้อง ไข่เป็ดคุณภาพครับ คิวหลายครับขนาด ผู้ใดสั่งมากับ จังว่าล่ะครับหลังปีใหม่เพราะเป็น จองคิวหมอลำล่ะ
เสร็จแล้วครับ
นี่
ไม่ใช่
แต่เบิ้ง นี่ก็ กันได้กินกินบ่เบิดแน่นอนครับพี่น้อง หลาย นะครับ ไข่ไก่น่ะสิประมาณเบอร์หยังบุนี่
เดี๋ยวดูว่า
ครับไข่งามๆนะครับ
สองที่เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์ไหนไง
ช่วงที่มันออกคักๆเบอร์ละ2-3แผงนะครับพี่น้อง
79 80
นี่ครับ นี่ไข่เป็ดฝั่งนี้สิเป็นไก่ ครับ
เห็นไหม
ไก่กับห้องแปลกๆเด้ครับไก่สุวรรณหนองน้ำโมเดลนี่ ต้ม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 บ่ท่าน เอาเก็บไข่ไก่น้ำวะ
บอกว่าอะไร มันจะออกมั้ย
อ๋อ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงเป็ดอารมณ์ดีเป็ดสุขภาพดีนะครับ เคล็ดลับ เพิ่นบอกว่า ตอนเช้าอย่าเพิ่งปล่อยออกจากคอกนะครับปล่อยให้สวยๆอย่างน้อย8 โมง 9 โมงครับให้เขาไข่ ให้เป็ดเขาไข่แล้วก็เอามาปล่อยให้มันมาเล่นน้ำเป็ดอารมณ์ดี พูนครับผม อยู่หงอยู่ไฮอยู่ทงอยู่ทา คือเก่านะครับ กับสุวรรณหนองนาโมเดล ปลานี่ก็เบิดครับผม ชอบสิกินตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง องค์พรในหลวงร.9นะครับถึงเพิ่นสิจากไป หลายปีแล้วนะครับ แต่ทฤษฎีของเพิ่นแต่ผลงานของเพิ่นก็อยู่ในใจลูกหลาน ลูกๆทุกคนมาเสมอแล้วก็ได้ผลจริงๆเด้อครับพี่น้อง ว่าจะพาไปนับเป็ด คือสินับบ่ไหวดอก ครับ เลี้ยงไว้พออยู่พอกิน นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบื้องอีกอันนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบื้องฟาร์มกบนะครับผู้แอเพิ่นอยาก นำเสนอฟาร์มกบนะครับ ไปครับเบื้องเป็ดแล้วก็เบื้องกบ และนี่ก็เป็นอีก ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงอีกอันนึงนะครับเป็นกบนา กบนานี่มาแต่ไสบัดนี้กบนานี่มาตั้งแต่ที่ผมมาถ่ายคลิปใส่แงบดูๆนะครับ พอสุวรรณหนองน้ำโมเดลเพิ่น กาว่าเพิ่นสิเลี้ยงไว้ จักหน่อยปีใหม่นะครับอีกบ่กี่มื้อนะครับอีกประมาณ10มื้อ หา เพิ่นที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นอยากกินนะครับเพิ่นสนใจ กลับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเขาต้องหือจอกจะเข้ากันนะครับพี่น้อง กบมันรีดีครับผม พูนพี่น้องดงเดงดงเดงมีฮอดงูซะแล้ววันนั้นนะ
บ่ ไหน
เบิ่งหยังเนี่ย
มึงกบ
นั่งวะ
ตีนมันดื้อ
ฮะ
เห็น
ตีนมันดื้อ
เอ๊ะต้องยก
พูนไปน้องทางไหนพุ่นครับ
ตีนออกซะ
บ่ได้เอาปลาเข็งไว้ใส่เงียบสักทีนะ
เอาละจับเอาปะมันสิใส่อะ
มวยแห้งปลา ปลาคอก็มีพี่น้องกบก็มีปลาหมอก็มีฮะ
มันหลุด
มันหลุดตัวนั่นน่ะ
กบนี้
ก้มนี่เขาได้แบบนี้เอ้า
ใส่
นั่นก้มเอาอันนั้นหาแน่แป๊บหน้า เดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปาด พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับผม นี่ครับผมถึงกบนาถึงปลา แม่โอ้มันหน่อยๆดินี่
มันขี้เงี้ยขี้ตมหลายคนเนาะ
เห็นไหม
เห็นครับเห็นเห็นเห็น ปุ่นครับกบมีแต่บอกยังไงปลาคอปลาหมอ ปุ่นน่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปุ่นครับปลาพี่ตัวล้วนนี่ไง
มันอยู่ใต้หันนี่
เอาไป
มือบังเห็นบ่ดอก
พี่น้องสนใจกันมาเบิ่งเด้อครับผมมาอุดหนุนได้นะครับสุวรรณหนองนาโมเดลมาซ่ากะเบิด มาเร็วกะ
ปลาบ้าง
ได้นะครับผม
กบหลายวะ
หลายหลายหลาย
มันอยู่ใต้ขี้ตม
เออ ปุ่น ปุ่นน่ะมันหมุนกบมันหมุนปุ่นน่ะตัวใดฉลาดมันก็เต้นความไปปุ่นน่ะ ไปแล้วครับปุ่นปุ่นปุ่น
มันไปแจปุ่นมันบ่มา
เออผู้ใหญ่ด้านหันเบิ่งเออปุ่นน่ะปุ่นน่ะ
ไล่ไล่มันไปอยู่แจนั่นน่ะเออ
ปอด ปาด มันหมุนสนมครับพี่น้อง อุ้ยนั่นตัวบอกยังไงเลย เอ้พี่น้อง
เอาพอ เอาไป
พอครับพี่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 
แล้วดึงมาไป
ปุ่น ปุ่นปุ่น เอาจังบอกแล้วครับพี่น้องมาซ่ากับอดนะครับผมสุวรรณหนองนาโมเดลพิกัดนะครับ หมู่3บ้านไผ่นกเขาตำบลหลุงตะเคียนอำเภอห้วยแถลง
ซ้ายนี่
จังหวัดนครราชสีมาครับมีกบมีปลามีไข่เป็ด ปีใหม่จัดเต็มครับ พี่น้องสนใจ กบนาล้วนๆนะครับบ่แม่นกบฟาร์มบ่แม่นกบเลี้ยงบ่แม่นกบหัวอาหารนะครับนี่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 มันมาใกล้ๆนี่ครับเป็นกบที่เพิ่นใส่อีแงบ นี่เห็นบ่พี่น้อง นั่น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  เป็นกบที่เพิ่นใส่อีแงบแม่ตัวนี้อ๋อ
โอ้เนี่ยเห็นตรงหัวเนี่ย
เออนี่พี่น้อง ปอด ตัวนี้แฮง ครับสนใจก็มาเบิ่งมาแวะมาเยี่ยมมายามนะครับ พุ่นเจ้าของฟาร์มเพิ่น คันเพิ่นมายามเอาอิหยังมาฝากให้เอาอิหยังมาฝากบ่
หยัง
ฮะอาจจะเพิ่นอยากมาเบิ่งมายามอยากให้เพิ่นเอาหยังมาฝากบ่
อยู่แต่เพิ่นน่ะเนาะ
เดี๋ยวบ่เอาอันนั้นเด้อ
อยู่แต่เพิ่นว่า
<laughs>
อยู่แต่เพิ่น
ก็ตาม
ยายมีปอบ่
ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้อง
อย่าง
อยู่ไร่อยู่นาบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ปออะไรบ่เห็นไหม
เหลือจาก อยู่จากกินก็ได้ขายนะครับ
ออกจากบ้าน
ได้ตังค์ซุมื้อไข่เป็ดก็ได้ขายมื้อละแผงสองแผงซุมื้อกบก็ได้ขายซุมื้อ มีออเดอร์สั่งปลานะครับเพิ่นก็หว่านให้เพิ่นก็ กางมองให้นะครับสดๆเหงือกแดงๆนะครับ ก็ช่วงท้ายคลิปแล้วพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับ ตุ๊ต๊ะพาลุยมาโดยตลอด
เอา
ไหนล่ะ
นะครับ
เนี่ย
คลิปหน้าสิเฮ็ดแนวใดคลิปหน้าสิเฮ็ดคลิปใดให้พี่น้องเบิ่ง
เอาถือเขียวได้เขียว
กะมาเบิ่งนำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ